ไปเรียนโรงเรียน 10 24 25
เรียนเลิฟ 25 ครับ
เออ
นี่ ยังสดอยู่เลย ฮะ
25
จบฮาโฮนะครับหัวหน้าใช่ไหมครับฮาโลฮาโลฮาโฮโอ้ฮาโลเห็นไหม มึงจบปะ
ฮะ
จบปะ
ยอดเลย
รุ่น 28
ไม่ธรรมดา
รุ่น 28ฮาโลรุ่น 28
เลิฟครับรุ่นไหนครับหัวหน้าครับ
เลิฟยี่เลิฟเอ้ยไม่ใช่ฮาโลฮาโล 27
อ๋อ
เลิฟ 28
นี่
ต่อเนื่อง
66
สวยเลย
เริ่ม 66
อันนี้เริ่ม 66
โอ้กี่ปี
รุ่นวะเนี่ย
38ใช่ปะ
ไม่รู้มันเปิดไม่พร้อมไม่พร้อมมันไปนับรุ่นไม่ได้หรอก
38
38 ปี
ไปนับตามรุ่นไปนับตามนั้นไม่ได้หรอก
แต่ถ้านับเป็นปีไม่ได้
ก็นับที่ปี27อ่ะ
โอ้ปี 27ผมปี 6ปี 64 34 ปีครับ
เออ
โอ้
รู้เรื่องเลย
ดีนะจบมานู่นกันนะดีนะมึงจบมา
โชคชะตาไง
โชคชะตาจิตประธาน
ไปไงใช่
26ด้วยไม่ใช่27ด้วย 26
26นู่นน่ะ
เพราะว่าเราจบมาเมษาเมษามาอยู่หน่วยแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นน่ะ
ครับ
พฤษภามิถุนาเราก็ไปเรียนละ
อ๋อ
26
เอาหัวหน้าเรียนเลิฟก่อนล่มเหรอครับหรือว่าเรียน
เลิฟก่อนเลยหลักสูตรแรกเลย
อ๋อติดล่มปลอมไป
ไม่มี
เอาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไม่มีติด
เดี๋ยวนี้เขาบังคับครับหัวหน้า
เออ
ต้องจบร่มก่อนถึงไปเรียนเลิฟได้ครับ
เหรอไม่ได้
โอ้โหเลิฟหลักสูตรแรก
หลักสูตรแรกคือถุงทองติดหลังแล้ว
เออเนาะ
สุดๆนะ
หน่วยแรกหัวหน้านี่เลยนะครับ หรือว่าที่ไหนครับ
ก็นี่เนี่ย
อ๋อบรรจุที่นี่จบที่นี่
ก็มาอยู่ที่สหกรณ์กองทัพภาคที่ 3อ่ะ
อ๋อ
เดิมอยู่นู่นแล้วก็ย้ายมานี่
ตั้งแต่ผมลาดตระเวนเป็นยันผมร้อยอะ ไง
แน่นอน นี่เขาบอกว่าเสือเก่าของ
เอ้ยแต่มึงตามไม่ได้นะของมึงนี่มันบรรจุรองนะแต่กู <laughs> เฮ้ยเห็นไหมจู่โจมครับนะครับ พอได้เลิฟเสร็จมาอะไรต่อ
พอได้เลิฟแล้วก็ไปเรียนเรียนร่ม
อ๋อเรียนร่ม
เรียนร่มแล้วก็เรียนจู่โจม
โอ้ใช้เวลากี่ปีครับ
เรียนร่มก่อนแล้วก็ไปจู่โจม จู่โจมเสร็จ จบเลยไปขึ้นไปทำงาน
อ๋อขึ้นสนามเลยครับ
เออ
ใช้เวลากี่ปีครับหัวหน้าครับสามคอร์ด
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ปีครึ่งสามคอร์ด
ไปกี่ปีแล้ว
10 ปี
10 ปีกี่คอร์ด
สองคอร์ด5 ปี5 ปีต่อคอร์ด
อ๋อ5 ปีต่อคอร์ด
ใช่
15 ปีไม่สาย
ไม่สาย
เออ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
สู้ต่อไปทายิชิ
นี่ซื้อต่อหัวหน้านี่จู่โจมหัวหน้าไม่ได้ใช้แล้ว
หัวหน้าเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
เอาดิ
เออไป
ใบเกียรติบัตรเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
ปวกกินแล้ว ไม่มี
โจมเข้าไปแล้วเนี่ย
จู่โจม
มันไปแล้วอะ
จู่โจมเข้าไป
ขโมยไปแล้ว
ขโมยจู่โจมไปแล้ว
มีติดแล้วเหลือแต่ล่ม
โอ้ตายแล้ว
เอาไปแล้วอ่ะ
อ้ำอ้ำเลิฟหัวหน้ายังอยู่ไปเอาไปไปเอาเลิฟหัวหน้าไป
เนี่ย
เกียรติบัตรเอาไป
เดี๋ยวก็ไม่ได้สักทีเหมือนพี่น้อย
อืม